ใครจะถามอะไรไหมฮะผมจะข้ามไปเรื่องอื่น เพราะเดี๋ยวจะงง ไม่มีก็ ไม่มีก็โอเคผมได้บอกระบบการเลี้ยงของที่ฟาร์ม ระบบการเลี้ยงที่ฟาร์มของผมเนี่ย เป็นน้ำบาดาลนะฮะน้ำบาดาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีบ่อน้ำบาดาลขุดขึ้นมาแล้วก็มีการทรีตน้ำทำน้ำให้มันเป็นน้ำที่ เลี้ยงกับปลาได้ก็มันก็ต้องเลี้ยงได้มันก็ผมใช้น้ำบาดาลมันก็ต้องทำให้มันเลี้ยงได้มันก็ไม่เลี้ยงไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะเราวันหนึ่งเราใช้น้ำในการหมุนเวียน ในในในฟาร์มเราทั้งหมดวันละเจ็ดสิบตันนะฮะเจ็ดประมาณ เจ็ดหมื่น ลิตรต่อวันน้ำ flow เข้า flow ออก บ่อเก็บน้ำเราก็ต้องทำสำรองไว้จากเมื่อก่อนเราคิดว่ามีบ่อเดียวน่าจะโอเคพอ ก็ต้องขยายเป็นบ่อเก็บแท่งเก็บน้ำสำรองขึ้นมาอีกบ่อหนึ่งแต่ว่าตรงนี้เรามองแล้วว่าการ flow น้ำเนี่ยมันลดลดลดปัญหาของการ คือคือปลากระเบนเนี่ยพูดตรงๆแต่ว่าแต่ละคนมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละคนเลี้ยงไม่เหมือนกัน ผมเลี้ยงมาจากผมไม่มีประสบการณ์เลี้ยงปลาแต่ผมทำยังไงผมคิดว่าตัวผมเป็นปลาตัวหนึ่ง ผมต้องทำตัวให้ผมเป็นปลาผมถึงจะรู้ว่าอย่างน้อยว่า อินกับมันว่าเรา ทำยังไงให้ มันอยู่ในธรรมชาติได้เอ้ยเราก็เราเลี้ยงได้ถามไปไม่มีใครบอกมันเหมือนกับยาเสพติดซุกซุกซ่อนซ่อน ทำไมต้องซ่อนต้องซุกต้องหมกเม็ดต้องไม่บอกกันไม่ทำไมผมก็คิดว่าอ้าวไม่เป็นไรเริ่มต้นวัดมันทำเองลองโซโล่เองคิดว่ามันไม่น่าจะยากเราคิดว่าเราเป็นปลาตัวหนึ่งเราทำให้น้ำมันสะอาดคิดว่าน้ำสะอาดมันก็คือเป็นสิ่งประสบความสำเร็จของการเลี้ยงปลาแล้วถูกไหมฮะ เราก็คิดว่าทำอย่างนั้นแต่ว่าพื้นฐานของเราคือเป็นน้ำบาดาลเพราะต่างจังหวัดมันไม่มีน้ำประปา แต่ถ้าให้ผมมาใช้น้ำประปาวันละเจ็ดสิบตันนี่ผมคงเจ๊งแล้วฟาร์มใช้ไม่ได้แน่นะฮะ เมื่อเราเอาน้ำประปาไอ้น้ำบาดาลขึ้นมาใช้งานเนี่ยเราก็พักในถังผมมองแล้วว่าอีกอย่างหนึ่งเรื่องการเปลี่ยนน้ำเนี่ยผมก็มองว่าโอเคปลาเนี่ย ต้องมีการเปลี่ยนน้ำต้องมีการหมุนเวียนน้ำ ลูกน้องที่ฟาร์มเนี่ยบางที มันก็ ไม่มีใคร ที่สนใจและรักปลาเหมือนกับตัวเราอยู่แล้ว ขอแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าตัวผมสักหน่อยกับเสี้ยวหนึ่งก็พอแล้วแต่มันไม่ใช่เราก็ต้องมีการที่จะตัดปัญหาเรื่องความขี้เกียจหรือความสาบเพร่าลงไปเราก็ใช้วิธีการโฟลว์น้ำเอาในการหมุนเวียนเหมือนกับที่เราไม่อยู่ฟาร์มเด็กอาจจะแบบเปลี่ยนน้ำแล้วหรือไม่เปลี่ยนน้ำแล้วเรามีมีสิทธิ์รู้เลยเราก็ต้องใช้วิธีการโฟลว์น้ำอัตโนมัติลงไป โฟลว์ตลอดก็ไม่ไหวเหมือนกันปั๊มค่าไฟกินอ้วก ก็ต้องมีการใช้ timer และมีการสลับตั้งเวลาเอาว่า แต่ก็เฉลี่ยให้ได้วันหนึ่งในบ่อพ่อแม่พันธุ์เนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ flow น้ำเข้าออก ของทุกบ่อนะฮะ เพราะว่า flow เต็มเต็มที่ตลอดเวลาเลยปั๊มไม่มีวันได้พัก ค่าไฟกินเยอะหนักมากแต่ยังดีเผอิญที่ฟาร์มเป็นสามเฟสก็ยังพอทนอยู่ ส่วนเรื่องในตู้ อ่ะเรื่องเรื่องเรื่องอาหารแล้วกันอ่ะผมเสร็จเรื่องน้ำละน้ำไม่น่าจะมีอะไร ไม่เข้าใจ เรื่องอาหารที่ฟาร์มเราอ่ะ ใช้เนื้อปลานะฮะมีไส้เดือน สองอย่างเท่านั้นในการให้ปลากินเอาหอยอีก หอยนี่ผมให้เฉพาะ พ่อแม่พันธุ์กิน มันเป็นสิ่งผมมานั่ง test ดูแล้วผมดูแล้วว่ามันเป็นอะไรที่มันกระตุ้นในการตอบสนอง ของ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 พ่อแม่ได้ดีมากหลังจากมันทานหอยเสร็จเนี่ยประมาณอ้าวหอยผมมีปัญญาขึ้นมารอบหนึ่งวันละสองครั้งละสามร้อยโลเท่านั้นอ่ะ ครั้งหนึ่งต่ออาทิตย์ หอยนางรมหอยเนี่ยเป็นหอยนางรมครับหอยนางรม หอยนางรมนี่ก็ตัวแบบซื้อแบบบางแสนเยอะแยะครับซื้อบางแสน แกะเปลือกแล้วนะฮะ คือเมื่อก่อนก็ให้แต่เนื้อปลากับไส้เดือนกิน ไส้เดือนนี้เราเพาะเองแล้วก็เพราะที่ฟาร์มเรามีวัว คือความสกปรกไส้เดือนมีไหมมี มีแต่ว่าคุณเพาะเองหรือเปล่าถ้าคุณเพาะเองคุณมีขี้วัวมันมาจากแหล่งไหน ให้อาหารอะไรกินอีกการคุณทำหมักความดินผมถึงกล้าให้แต่บางบางท่านอาจจะไม่กล้าให้เพราะบอกพยาธิมันเยอะ ผมก็ผมก็ให้คนที่ฟาร์มผมก็ปกติ ส่วนเรื่องเนื้อปลาเราก็ให้เนื้อปลา แชนั้นกิน กับปลาไซตันแต่ความรู้สึกผมปลาไซตันเนี่ย work สุด กินดีสุดง่ายสุดแต่หาซื้อยากค่อนข้างยากแต่ก็ดีแต่แต่ในความรู้สึกผมนะถ้าเลือกได้ก็ปลาไซตันนี่ สำหรับเนื้อปลาสดปลาทะเลนะ ผมว่า work ที่สุดแล้วนะฮะตรงนี้ ส่วนเรื่อง เรื่อง